โอเค ถ้าจะให้เล่าเรื่องราวของ Aurelion sol ก็ต้องพาย้อนกันไปสักนิดนึง แค่จุดเริ่มต้นของจักรวาล คือในช่วงแรกที่จักรวาลได้ถือกำเนิดขึ้น จักรวาลยังเต็มไปด้วยความมืดมิดไร้ซึ่งแสงสว่างใดๆ แต่พอ Aurelion sol ได้ถือกำเนิดขึ้น เขาก็ได้แต่งแต้มจักรวาลด้วยสีของดาวฤกษ์นับไม่ถ้วน แล้วก็ไอ้ดาวฤกษ์พวกเนี้ยมันก็ได้ให้กำเนิดสิ่งที่เรียกว่า Aspect ขึ้นมา แล้วถ้าจะถามว่า Aurelion sol ได้สนใจอะไรพวก Aspect พวกนี้ไหมทางที่ไอ้พวกเนี้ยมันถือกำเนิดขึ้นมาจากพลังของตัวเอง ซึ่งจริงๆมันก็มีบ้างแหละ แต่ว่าก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมาย เพราะว่าในสายตาของ Aurelion sol ไอ้พวกนี้เป็นพวกที่แบบยังไงไม่รู้จักสร้างสรรค์ แล้วก็ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาล แล้วก็วันๆเอาแต่นั่งถกปรัชญาชีวิต Aurelion sol ก็เลยแบบเออกูไปที่อื่นดีกว่าไอ้เหี้ยตะเวนสร้างดวงดาวไปเรื่อยดีกว่าเหี้ยมีประโยชน์กว่าตรงนี้เยอะ จากนั้นเวลาก็ล่วงเลยไปไม่รู้กี่กัปกี่กัลป์ Aurelion sol ก็ได้ย้อนกลับมาดูพวกดาวฤกษ์ที่ตัวเองเคยสร้างเอาไว้ แล้วก็เห็นพวก Aspect กลุ่มหนึ่งอยู่ๆก็มาแบบมาสุมหัวกันที่ดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่มีชื่อว่า Runeterra ซึ่ง Aurelion sol ก็แบบก็ทั้งสนใจแล้วก็ทั้งสงสัย คือแบบอารมณ์ประมาณว่า เอ้ย ใครมันมาสร้างดวงดาวดวงนี้วะ แต่ที่แน่ไม่ใช่กูแน่ๆ แล้วพวก Aspect มันมาสุมหัวอะไรตรงนี้วะ ลงไปดูหน่อยดีกว่า และพื้นที่ใน Runeterra ก็มีเป็นพันล้านเอเคอร์เลย แต่พี่แกเสือกจะไป landing ที่ยอดเขาทากอน พวกเผ่าลักคอที่อยู่แถวๆเขาทากอนก็แบบ อืมถูมือคอยเลยไม่ต้องไปไหนไกลแล้วเยี่ยมมาหากูถึงที่เลย จากนั้นพวกเผ่าลักคอก็ได้แบกมงกุฎที่ตัวเองเตรียมไว้ขึ้นไปให้ Aurelion sol ที่ยอดเขาทากอนเลย Aurelion sol ที่เห็นแบบนั้นแล้วก็แบบเอ้ยดีใจอ่ะอยู่ก็มีคนเอาของมาให้แล้วก็บูชาตัวเองเป็นเทพเจ้าเลย อีกอย่างมงกุฎแม่งสวยด้วยก็เลยเอ้ยชอบ แต่พอ Aurelion sol เอามาใส่ปุ๊บคือแบบอ้าวไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว หน้าตามันเหมือนมงกุฎแต่ความจริงแล้วแม่งคือปลอกคอดีๆนี่เอง แล้วถึงแม้ว่าตัว Aurelion sol จะพยายามใช้พลังมากมายแค่ไหนก็ตามในการกระชากมงกุฎออกไปจากหัวตัวเอง เขาก็ไม่สามารถกระชากมงกุฎออกมาจากหัวตัวเองได้ ซ้ำร้าย ความรู้ในการสร้างดวงดาวยังถูกช่วงชิงไปด้วย จากนั้นตัวของ Aurelion sol ก็ถูกดีดออกมาจาก Runeterra แล้วก็ไม่สามารถเข้าใกล้ Runeterra ได้อีกทำได้แค่มองดูอยู่ห่างๆ แล้วสิ่งที่ Aurelion sol เห็นหลังจากนั้นก็คือพลังของเขาถูกเอาไปสร้างเป็น Sun Disc ถึง สอง ดวง ซึ่งดวงแรกยังไม่ทันได้ใช้เลยก็คือบึ้มไปแล้ว ส่วนดวงที่ สอง เหมือนจะใช้ได้ดีแต่ก็บึ้มอีกตามเคย ส่วนเศษซากพลังที่เหลือของ Sun Disc อย่างพวก Ascended ก็เสือกตีกันเองอีก Aurelion sol ที่แบบดูอยู่ห่างๆก็แบบถอนหายใจแบบหืมพวกมึงนี่มันยิ่งมีพลังเยอะมากเท่าไหร่พวกมึงก็ยิ่งทำลายตัวเองมากเท่านั้น จากนั้นก็ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนจู่ๆก็มีประตูมิติของวอยเกิดขึ้นอยู่ที่แถบเขาทากอน ชาวลักคอที่อยู่แถวนั้นก็แบบจนปัญญาไม่รู้จะทำไงก็เลยแบบให้ตัวของแพทิออนเป็นคนเรียก Aurelion sol มา แต่ว่าเป็นคนก่อนหน้าของอาร์ทีอาร์นะ ซึ่งตัวของแพทิออนคนนั้นก็แบบอื้อหือมารยาทดีมากเลยคือแบบมาถึงนี่คือแบบมึงจิกหัวใช้เลยคือแบบเอ้ย Aurelion sol รีบปิดประตูหน่อยสิเว้ยเสร็จแล้วก็รีบใส่ใส่หัวไปซะ Aurelion sol ที่ได้ยินแบบนั้นแล้วก็แบบอื้อหือของขึ้นเลยเฮ้ย ขโมยวิธีการสร้างดวงดาวของกูไปไม่พอมึงยังมาจิกหัวกูใช้อีกเหรอ Aurelion sol ก็เลยเป่าแม่งทิ้งไปพร้อมกับประตูเลย ซึ่งพลังที่ Aurelion sol ใช้ปิดประตูนั่นน่ะ มันรุนแรงถึงขั้นทุกคนที่อยู่ใน Runeterra สัมผัสได้ทุกคนเลย ไม่ว่าจะอยู่จุดไหนซอกไหนหลืบไหน ทุกคนรับรู้ได้หมด แล้วการกระทำของ Aurelion sol ในครั้งนี้มันก็มีราคาที่ต้องจ่ายอีกเหมือนกัน เพราะว่าทันทีที่ตัวแพทิออนถูกเป่าหายไป ดาวฤกษ์ที่ตัวเองเคยสร้างไว้มันก็ได้ดับลงดวงหนึ่ง Aurelion sol ในตอนนั้นก็แบบทั้งเศร้าแล้วก็ทั้งแค้นในเวลาเดียวกันอารมณ์ประมาณแบบมึงนะเยื่อถ้ามงกุฎบนหัวกูหลุดได้เมื่อไหร่นะมึงเจอกูแน่ไอ้มงกุฎเหี้ยเนี่ยแม่งก็ไม่ได้อยู่ตลอดกาลโดยกูเห็นทองมันลอกออกทุกวันทุกวันทีเล็กทีละนิดถ้ามันลอกออกหมดเมื่อไหร่เนี่ยพวกมึงเจอกูแน่